คลิปนี้ให้มาชมใกล้ๆครับนั่งอยู่ในร่มครับ หยุดติดกับตูดแมคโครประมาณห้าเมตรครับ ให้พี่น้องเพื่อนๆเราได้ชม พละกำลังและเสียงกระหึ่มขนาดไหนครับชมไปด้วยกันนะครับผมเนาะ แต่งความสวยงามครับผมเนาะ ต้องมีบ้างนะครับเนาะเราทำขี้เหร่ไม่ได้เราก็ต้องให้สวยงาม ไปตรงไหนก็ให้เราเขาชื่นชอบเราครับ อย่าง เรามาแปลงของคุณแม่คำปุ่นเนี่ยท่านดูแลเรื่องอาหารการกินเราเช้าเที่ยงเย็นเลยครับผมดูแลทุกอย่างสำหรับ การเป็นอยู่ของการกินอยู่ของทีมงานของเราครับ ท่านต้องหุงอาหารหาสิ่งอาหารให้เราเรียบร้อยครับให้น้องๆได้กินเรียบร้อยท่านถึงได้มาทำงานท่านได้ครับผม ชื่นชมน้ำใจของท่านครับผมเนาะ นี่ฮะ ยังอยู่ที่เดิมเมื่อวานครับผมฮะ นี่ฮะ ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยเลยครับผมสู้จริงๆครับผม ยอมใจแกครับผม นี่ครับเสียงกระหึ่มเลยครับผมเนาะ เครื่องนี้เร่งตลอดเวลาครับ ตลอดครับ คนขับแมคโครต้องใจเย็นจริงๆครับถึงจะทำงานนี้ได้ครับ เพราะเป็นงานละเอียดอ่อนมากครับ เราต้องรองรับอารมณ์ทุกๆคนครับผมเนาะ บางทีเราจะบอกว่า ทางเจ้าหน้าที่บอกพูดเรื่องมากไม่ได้ครับผมเจ้าหน้าที่ก็ทำตามหน้าที่ของเขาแหละครับผม เราก็ทำตามหน้าที่ของเราครับ หาจุดที่พอดีกันนะครับเนาะทำงาน อุ้มใหญ่ๆเหลือๆครับ นี่ฮะเราอยู่ตรงใกล้ๆแมคโครครับ ถ้าแมคโครไม่หด ปุ้งกีให้เตะปากแล้วครับผมเนี่ยถูกปากถูกกล้อง YouTube ไปแล้วเนี่ยนี่ฮะ นี่ฮะ เกาให้ด้วยครับผมทำการดินให้สวยงาม โอ้โหต่อไปเดินสะดวกสบายเลยครับ เพราะว่าเราถมวัชพืชให้ท่านสบายๆเดินปลูกกล้วยครับข้างๆนี้สวยงามแน่นอนครับ พองานจบออกมาเนี่ยโหดูแล้วต้องเห็นว่า ความสวยงามของเรา เป็นยังไง วันนี้ก็ดีใจครับที่ว่าได้ไปแปลงที่กระสังตอนเช้าแล้วก็มีครัวเรือนกลุ่มเป้าหมายบอกว่าชอบใจทีมงานของเราทำงาน ก็มีครัวเรือนอีกครัวเรือนทางอ่าแปลงที่ยังไม่ได้ขุดอยากได้เราขุดโอ้โหพูดกันก็ดีใจครับเนาะ เรารู้สึกมีพลังบวกขึ้นไปเรื่อยๆครับ มีพลังมีแรงในการขับเคลื่อนในการทำงานของเรา แต่เราก็ยืนหยัดยืนยันว่าเราจะทำงานให้ดีที่สุดครับทำให้สวยที่สุด เท่าสุดความสามารถของเราเลยครับนอกจากที่เท่าที่เราจะทำได้เนาะเราไม่ขอแก้ตัว ถ้าเราทำได้สวยแค่ไหนเราเอาแค่นั้นครับแต่ว่าจะพยายามให้สวยที่สุด นี่อาจจะไม่ถูกใจทุกท่านก็ได้ครับผมเนาะการทำโคกหนองนาไม่มีอะไรที่ถูกใจครัวเรือนเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกคนหรือ ถูกใจใครทั้งนั้นครับอ่าเอาที่มันพอไปได้พอเห็นไปได้ครับแล้วกับ อ่าเนื้อที่ของงานเนื้อที่ของเงินเนื้อที่อ่าเนื้อที่แบบที่ให้ทำมาไม่ใช่ว่าจ้างในแบบเขียนอย่างนี้ก็ไปงุ้นอย่างนี้ก็ไปไปเกินแบบอีกเป็น เท่าตัวก็เป็นไปไม่ได้ครับผมเราก็ต้องตามตามเนื้องานครับเนาะ แต่ก็คุยกันด้วยความใจเย็นกันเนาะคุยเอาด้วยเหตุด้วยผลกันครับเนาะ นี่ครับ ว่าจะไม่พูดนะครับเนี่ยได้พูดอีกแล้ว เพราะว่าหนวกหูไม่โคหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมอยากให้สัมผัสกับการนั่งใกล้ๆรถขุดเลยครับผม ตรงนี้มันร่มครับผมเลยนั่งเลยครับผมนั่งถ่าย YouTube ตรงนี้ครับ เอาง่ายๆเลยครับผม แล้วก็อยากทำ YouTube เพื่อ present ผลงานของเราเพื่อรีวิวผลงานของเราครับเพื่อเป็นหลักฐาน ในการทำงานของเราว่าเราทำตรงนั้นจริงตรงนี้จริงครับ ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาจริงครับผมเนาะเราก็เลยต้องถ่ายทำ YouTube ไว้เรื่อยๆครับ มันเป็นอย่างวันนี้ครับผมมันจะไม่มีอีกแล้วครับเพราะมันเป็นอดีตไปครับถ้าผ่านวันนี้ไปก็คืออดีตครับผมเนาะนี่ฮะพูดตามเขาครับ เราเอาคำเขามาเว่าไหมครับผมเนาะ นี่ครับผม เราอาจจะไม่มีเวลาว่างที่จะมาถึงแปลงนี้อีกเลยเพราะเราได้ทำงานทั่วครับทั่วอำเภอทั่วหลายๆจังหวัดอาจจะไม่ได้มาเหยียบตรงนี้อีกสักสิบปีแต่เราอาจสามารถเปิดดู YouTube คิดถึงบ้านห้วยสำราญหรือคิดถึงบ้านประดูเราก็ได้เปิด YouTube เราดูครับเนาะ พิมพ์เข้าไปที่โคกหนองนาบ้านประดูก็น่าจะขึ้นมาครับกับทีมงานสำหรับโคกนา เราก็ได้มีความมีทรงจำมามี เครื่องทรงจำมี YouTube ไว้ให้เราจดจำสิ่งที่ดีๆที่เรามาได้อยู่ตรงนี้จดจำน้องๆไว้เผื่อน้องๆได้ทำงานที่อื่นเจริญเติบโตในหน้าที่การงานที่อื่นก็ได้จดจำน้องๆว่า น้องคนนี้ได้อยู่กับเราฝากผลงานไว้กับเราฝากให้ สร้างชื่อให้กับเราเนาะ ผมให้ความสำคัญกับน้องๆทุกคนครับอย่างน้องๆมาอยู่กับเราเนี่ยเขาเก่งเขาถึงสร้างชื่อให้สุรัตน์ขุดโคกหนองนาได้ครับเนาะเผื่อน้องได้ไปทำงานที่อื่นเราก็ยินดีครับเนาะ แล้วก็ได้รู้จักกันไปตลอดชีวิตครับเนาะ นี่ครับผมนะ สุดยอดมากครับ ไม่มีใครทำอะไรคนเดียวได้ครับนอกจากทำงานเป็นทีมครับผม อย่างทีมเราที่แข็งแกร่งครับผม แม่เสียงดังกระหึ่มเลยครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับให้มาดูใกล้ๆให้หนวกหูนิดนึงครับถ้าเราเปิดดูหนวกหูก็กด แค่กด ถูกใจก็พอครับแล้วก็ไม่ต้องดูครับผมเพราะว่าหนวกหู <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาด้วยครับเนาะ ฝากทีมงานน้องๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านด้วยนะครับผมเนาะทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ เราก็ยกยอปอปั้นเจ้าของครับแต่ว่าเราก็ฝีมือจริงๆครับผม ทำออกมานี่คือสวยจริงๆ คีโมด้วยแต่สวยจริงๆครับผมเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ